เสียดายอย่างหนึ่งนะครับ มันน่าจะมีตกปลาว่ะ ถ้ามีตกปลานี่จะเฟี้ยวมากเลยนะเกมนี้นะครับ อนาคตไม่แน่อาจจะมีก็ได้นะ นี่ปึ๊บเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ผลผลิตตรงนี้ที่มันเป็นแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถเก็บได้เลย นี่ครับ เก็บแบบนี้นะ นี่เป็นไง อย่างเท่นะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Lumiterra นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Open World เลยนะครับผมสามารถที่จะแบบว่าตี monster ได้นะครับ craft ของได้แล้วก็ปลูกผักได้ด้วยมีครบครันทีเดียวนะครับ ตัวเกมนี้ภาพเกมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเนี่ยมันจะออกแนวแบบเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับที่สำคัญเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว Play to Earn ด้วยทุกคนเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะแลกเหรียญหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเวลาที่เรากดสมัครเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะมีให้เราแบบว่าทำการสมัครนะครับ แล้วก็เปิดกระเป๋านะในหน้าเว็บของเขานะครับก็ลองดูแล้วกันนะ ผมจะเอาลิงก์โหลดเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมเล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บน PC ด้วยนะ แต่ว่ารู้สึกจะเล่นได้เฉพาะ Android นะตอนนี้นะครับ PC ก็เล่นได้แต่ iOS ยังไม่มีนะจ๊ะส่วนภาษาก็ตามที่เห็นนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนะ ภาพเกมดูครับค่อนข้างน่ารักเลยทุกคนนะฮะ <laughs> เราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับที่อยู่ใน map ในแผนที่ตรงนี้ ก็แผนที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วตัวเกมเนี่ยมันจะมีทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะครับเขาจะมี quest ให้เรารับด้วยนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะ quest เนี่ยนะครับมันจะขึ้นปรากฏตรงนี้ เวลาที่เราจะรับ quest นะครับมันก็จะมี NPC ให้เรากดรับนะครับ ซึ่งตอนที่เกิดตอนแรกๆอ่ะผมจะเกิดอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าณตรงนี้ผมจะเข้ามาในเมืองแล้วนะครับ อย่างเช่น NPC ตรงนี้นะครับเราก็สามารถรับ quest ได้นะ มันจะมี quest ให้เรากดรับนะครับ ก็กด F คุยไป ส่วนในมือถือก็กดคุยปกตินะครับผมแล้วมันก็จะมีแบบว่า quest ต่างๆให้รับนะครับ ซึ่ง quest อันนี้เนี่ยเขาจะให้ผมไปทำการแบบว่าเก็บไม้นะครับ แล้วก็เก็บแบบว่าเป็นพวกหญ้าพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาทำการแบบว่า craft ของขึ้นมานะครับ ก็ต้องทำตาม quest ที่เขาบอกอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปออกนอกแผนที่แล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูการตี monster สักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เลยทุกคน monster ที่เราจะตีนะครับเห็นไหมมันมีคนอื่นๆเขามาทำการแบบตีเก็บเลเวลอยู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตีได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับผมนี่จัดการมันนี่แน่ โอเค ตีให้มันตายนะครับพอมันตายแล้วเราก็จะได้ของมาเห็นไหมแล้วก็จะได้ EXP มาอะไรประมาณนี้ครับ นี่ การต่อสู้ก็จะแบบดูน่ารักน่ารักแบบนี้แหละ อ่ะโอเคเรียบร้อยนี่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะหาไม้ใช่ปะไม้ก็จะอยู่ในบริเวณแผนที่ตรงนี้แหละนะครับเห็นไหมมันจะมีจุดบอกอยู่นะครับใน quest อ่ะเห็นไหมครับ เวลาเราวิ่งไปนะ มันก็จะบอกนะครับเหลืออีกกี่เมตรนะครับ พื้นที่ที่ไม้มีนะครับ นี่เราเจอแล้วเจอแล้วโอเค กดตัดไม้ได้ครับเนี่ยอย่างนี้ครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นขวานนะ เราถึงจะตัดได้นะครับผม ซึ่งขวานเนี่ยถามว่าหาได้จากไหนนะครับ เวลาที่เราทำ quest นะครับ มันจะมีขวานแจกมาให้เรานะครับ แล้วก็ของต่างๆเนี่ยแจกมาให้เราก่อนนะครับผมนะ หรือว่าจะ craft เอาก็ได้นะครับผมได้มาแล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็นหญ้าใช่ป่ะ อ่ะอุ๊ยใช้นี้ดิ อ่ะ นี่นะครับปึ๊บ นี่เรียบร้อยไหม ผมได้มาครบแล้วนะครับนะตอนนี้ ทีนี้ก็ผมจะทำการ craft มันนะครับ ผมก็กดเข้ามาที่ในส่วนของเมนูนะครับ แล้วก็มาที่เมนู craft นี่อันนี้นะ เราจะทำการ craft อะไรนะเมื่อกี้เดี๋ยวดูก่อนนะ เขาจะให้เรามาทำการ craft นี่นะครับ iron pickaxe อันนี้นะ ก็เหลือไม้อีก 5 อันน่ะ ผมต้องไปหาไม้นะครับ บอกเลยว่าไม้เนี่ยหายากนะ แล้วก็หินก็หายากเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมขอทำการหาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมา craft ให้ดู นี่นะทุกคนผมวิ่งหาไม้ตั้งนานนะครับ เมื่อกี้นี้ปรากฏว่ามันมีอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ที่มันมีไม้เพียบเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมทำการแบบว่าตัดไม้ก่อนนะครับ ให้มันโดนก่อนนะ ไม่โดนไม่โดนตัด นี่ วิ่งหาตั้งนานเมื่อกี้นี้ ว่าอยู่นะครับ มันจะหายากอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็คนนี่ก็แย่งกันตัดไม้จังเลยนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยพอวิ่งมาอีกพื้นที่หนึ่งไม้เพียบเลยนะ อ่ะเดี๋ยวตัดให้มันแบบ นี่ให้มันได้ก่อน น่าจะครบแล้วหรือเปล่า หรือเหลืออีกต้นหนึ่งละมั้งนะครับ พอวิ่งวิ่งหานะเนี่ยที่มันเป็นพื้นที่อะไรพวกเนี้ยมันมีไม้เกิดหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นพื้นที่ที่ตัวเกมมาแนะนำอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยผมน่าจะได้ไม้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ หาหลบมุมก่อนนะ เนื่องจากว่า monster เนี่ยมันตีอัตโนมัติด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาทำการแบบว่าลองดูก่อนว่ามัน craft ได้หรือยังนะครับ อันนี้ใช่ไหมนี่ได้แล้วโอเค เดี๋ยวผมจะทำการกลับไปที่เมืองนะครับ การกลับที่เมืองก็คือไม่ยากนะ กดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมาตรงนี้เลยนะครับ Character Start ตรงนี้นะครับ กดไป มันจะทำการวาร์ปกลับมาที่เมืองนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะทำการ craft ของใช่ปะมันจะมี NPC ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะให้เรามาทำการ craft เดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมแล้วว่าตัวไหน ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอคุยแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เว้ย เป็นตัวไหนวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งหาก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ craft เองได้นะ ต้องคุยกับ NPC ก่อนนะครับ หรือว่าเป็นตัวนี้วะเนี่ย อาจจะใช่ นี่ไง แล้วก็เลือกคุยได้เลยนะครับ คุยตรงนี้นะ นี่ที่มันเขียนว่า Getter Crafting ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาเลือกนะครับว่าquest เขาเรา craft อะไรใช่ปะเราต้อง craft ในส่วนของ Iron Pickaxe ใช่ไหม อันนี้สินะครับ นี่ไง แล้วก็กดเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ กด create ตรงนี้ครับผม นี่เห็นไหมพอเรากด craft เรียบร้อยนะครับ เรายังไม่ได้ทันทีนะ เราต้องกดเข้ามาตรงนี้นะครับ เพื่อมาทำการกดรับก่อนนะครับเนี่ย อันนี้ craft เสร็จแล้วนะครับ ก็กดรับไปเลย นี่เรียบร้อยเราก็จะได้มาแล้วโอเค ทีนี้ quest น่าจะได้แล้วนะ นี่ไงเห็นไหม quest ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ สังเกตตรงนี้นะ มันผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็ แล้วก็ส่ง quest กับคนนี้แหละนะครับ เพราะว่าผมรับ quest กับคนนี้มาใช่ไหมก็กดส่ง quest ไปเหมือนเดิมนะครับ นี่มันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้ครับปั๊บแล้วก็กดส่ง quest ไปเลย finish ครับผม เรียบร้อยครับ quest นี้เสร็จสิ้น แล้วก็รับ quest อื่นๆต่อไปครับ เพราะว่ามันจะมี quest โน่นนี่นั่นให้เราทำอยู่เรื่อยๆนะครับ อีกเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยเห็นไหม quest ใหม่ก็จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเก็บเลเวลก็ไปตี monster เหมือนเดิมนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ drop ของ drop อะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ชัวร์นี้ เนื่องจากว่าผมตีแล้วมันก็ไม่ได้ drop อะไรมากมายนะครับ นอกจากแบบว่า ได้ของตามที่เห็นนั่นแหละที่ผมตีไปก่อนหน้านี้ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูตลาด Marketplace หน่อยนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยกดเลือกนะครับ ตลาด Marketplace จะเป็นอันนี้นะ กดติ๊กเข้าไปเลยนะครับ มันจะเปลี่ยนหน้าตามานะครับ เป็นแบบนี้ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีคนขายของอยู่นะ เนี่ย Marketplace ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาของเหล่านี้เนี่ยที่มีเนี่ยมาจากไหนบ้างนะครับ ผมยังทำไม่เป็นเว้ย เพราะว่าผมก็เพิ่งลองเล่นมาเหมือนกันนะครับ ผมนี่ลองกดเลือกดูนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ของอื่นๆนะครับ item ต่างๆนะเขาก็จะเอามาวางขายนะครับ มีชุดเกราะด้วยเว้ยเนี่ยเห็นไหม นะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะขายนะครับ แล้วก็สามารถขายได้ถ้าเรามีของนะครับ แล้วก็สามารถกดซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยกดติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็มาในการแบบว่าเนี่ยกดซื้อหรือว่ากด sell ได้เลยนะครับ ตามนี้ซึ่งน่าจะใช้เจ้าสกุลเงินตัวนี้นะ ในตัวเกมอะนะครับ ไม่แน่ใจว่า มันเป็นสกุลเงินเอาอะไรจากไหน แล้วก็แลกยังไงผมอันนี้ไม่รู้เลยนะครับ ใครรู้ช่วยบอกด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายนะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นเกม Play to Earn ซึ่งสามารถหาเงินจริงได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันแลกได้หรือยังนะ ตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเวอร์ชัน demo อยู่ไง ต่อมาที่เป็นไฮไลท์อีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ก็คือการปลูกผักนั่นเองทุกคน เราเดินออกมาจากตัวเมืองเนี่ยไม่ไกลนะครับเดินขึ้นมาด้านบนตรงนี้จริงๆ quest เนี่ยมันจะพาเรามาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีต้นไม้นะครับ มีหญ้านะ แล้วก็มีหินให้เรามาขุดตรงนี้ได้เลยเว้ย ไม่ต้องไปวิ่งหาเมื่อกี้ผมวิ่งหาตั้งนานนะครับ แล้วก็ลืมนึกเลยว่าตรงนี้มันก็มีเหมือนกันนะฮะโอเค ช่างมันแล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของการปลูกผักแล้วกันนะครับ การปลูกผักตอนแรกเนี่ยก็คือเราก็มาทำการขุดแบบนี้ครับ คล้ายๆกับเป็นคล้ายๆเกม Harvest Moon เหมือนกันเนี่ยขุดแบบนี้ครับขุดพื้นที่แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำการแบบว่านี่แบ่งพื้นที่ขึ้นมาเพื่อที่จะทำการปลูกผักใช่ปะนี่ครับผม ถ้าเกิดว่ามันมีหินตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะแบบขุดหินออกไปนะครับเนี่ยขุดออกไปเลย นี่เอามันออกไปนะครับ รวมถึงถ้าเกิดมีหญ้าใช่ไหมก็ฟันหญ้าออกนี่ฮะฟันหญ้าไป นี่ เหมือนกันเลยแหละกับ Harvest Moon ผมพูดจริงๆนะฮะตรงนี้เพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันแบบว่าตี monster หานู่นไอ item อะไรเงี้ยเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะปลูกใช่ไหม เมล็ดเราจะหาได้จากไหนเราก็หาได้จากพวกนี้เหมือนกันนะเนี่ยกวาดแปลงพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีเมล็ดออกมาด้วยนะบางทีอะนะครับผมเนี่ย บางทีเราก็จะได้เมล็ดเดี๋ยวก่อนนะผมปิดเป็นอย่างนี้นี่อย่างนี้เลย ใช้ดาบนะครับฟันไป เดี๋ยวมันจะมีเมล็ด drop เห็นไหมครับนี่เมล็ด drop มาแล้วเมื่อกี้นะครับก็จะได้เมล็ดจากตรงนี้แหละนะครับได้มาหลายๆเมล็ดเลยนะรวมๆกันนะครับผมก็จะหาจากตรงนี้แล้วก็ มันจะมีแจกจากตาม quest ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเอาเมล็ดมาใส่ให้ดูนะครับนี่ในกระเป๋าผมมีอยู่นะฮะเป็นแครอทแล้วกันนะครับก็กด ใส่ช่องอันนี้สักอันนึงแล้วกันนะเดี๋ยวผมใส่ไปก่อน เอานี้โอเคกดใส่ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะทำการปลูกให้ดูนะครับผมกดมาเลือกที่เมล็ดนะปุ๊บนี่นะครับแล้วก็หว่านเลยเว้ยหว่านแบบนี้ครับหว่านลงไปนี่ เป็นไง <laughs> เจ๋งนะครับแล้วก็น่ารักดีนะผมว่านะครับเอาหว่านเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเป็นผลผลิตเนี่ยเราต้องรดน้ำมันนะครับก็นี่ครับอันนี้เลยตัวรดน้ำนะตรงนี้นะครับก็ได้จาก quest เหมือนกันเราต้องทำ quest ให้มันเสร็จสิ้นเราถึงจะได้มานะครับผมเดี๋ยวผมมาทำการแบบว่ากดรดน้ำก่อนแล้วกันนะ โอเคมีรดไหมครับ ปึ๊บกดค้างนะแล้วก็ทำการรดน้ำแบบนี้นะครับซึ่งต้องรดหลายรอบอยู่เหมือนกันนะกว่ามันจะเป็นผลผลิตให้เราเก็บได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับผมว่ามันทำยังไงบ้างนี่น้ำเนี่ยไม่มีวันหมดด้วยนะ <laughs> ลดได้เรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วครับเป็นหน่อแบบนี้เลยแล้วก็ลดมาก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆครับน่าจะแบบ 3-4 ครั้งนะครับผมมันถึงจะเป็นผลผลิตที่เราเก็บได้3 ครั้งนะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับจัดไปลดเลยปึ๊บ โอเค นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย โอเคเริ่มเป็นแครอทแล้ว ต้องลดอีกรอบนึงนะ นี่ครับผม ปั๊บ นี่ ว้าวเสียดายอย่างหนึ่งนะครับมันน่าจะมีตกปลาว่ะถ้ามีตกปลานี่จะเฟี้ยวมากเลยนะเกมนี้นะครับอนาคตไม่แน่อาจจะมีก็ได้นะ นี่ปึ๊บเรียบร้อย เสร็จแล้วครับทีนี้ก็ผลผลิตตรงนี้ที่มันเป็นแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเก็บได้เลยนี่ครับเก็บแบบนี้นะนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับ <laughs> เก็บไปเก็บปึ๊บ ร้อยมันโตก่อน ปึ๊บอันนี้ด้วย ปึ๊บเรียบร้อยครับเก็บเสร็จสิ้นอันนี้คือการปลูกผักนะครับทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนเมนูอื่นๆของเกมนี้นะครับก็จะมีด้านบนนี่แหละนะครับมีอยู่ 3 อันตรงนี้นะ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ยกดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ น่าจะแบบว่ากดรับของรางวัลอะไรต่างๆ ได้มั้งนะครับอาจจะเกี่ยวกับเหรียญด้วยแหละนะครับผมนะค่อยมาว่ากันนะครับในส่วนตรงนี้นะอ่ะทีนี้ก็ตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นตลาด Marketplace ที่ผมพาเข้ามาดูนั่นเองนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นอันนี้ครับเมนูต่างๆที่มันจะพาเราเข้ามานะครับเราจะสามารถมาดูได้นะครับผมว่าในส่วนของตัวเรานะครับมีความสามารถการโจมตีแบบไหน แล้วก็มีความสามารถอื่นๆอะไรยังไงบ้างนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับรวมถึงนี่ฮะกระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะตอนนี้นะครับก็มาเช็คดูได้นี่ในนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill นะครับ ซึ่งมันจะมี skill ให้เราเรียนอยู่นะ skill หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill การโจมตีหรือว่า skill การเก็บเกี่ยว craft อะไรต่างๆ ก็มีตรงนี้เหมือนกันนะครับ ให้เรามาทำการเรียน ซึ่งตัว quest เนี่ยเขาจะพาเรามาทำเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันนี้นะก็จะเป็นการ craft นั่นเองนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีบอกว่านะตรงนี้เรา craft อะไรได้บ้างนะครับ แล้วการ craft แต่ละอันเนี่ยเราต้องใช้อะไรนะครับ ซึ่งก็ต้องไปหามานะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าตัว quest นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี quest รายวันรายสัปดาห์อะไรพวกนี้ให้เราทำอยู่นะครับ เราสามารถมาดูจากตรงนี้นะครับที่เรารับไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำในแต่ละวันนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมนี้ เอาจริงๆเนี่ยก็ มันน่าเล่นดีนะครับ คิดว่าถ้าเกิดเปิด Open Beta เมื่อไหร่น่าจะมีอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่านี้นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาว่างๆเนี่ยผมอาจจะมา stream ให้ดูก็ได้นะครับ ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างนึงนะครับว่าเกมนี้บางทีเนี่ยมันอาจจะ lag ๆเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราขึ้นมาตรงพื้นที่ด้านบนตรงนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่เห็นหญ้าอะไรเลยก็ได้นะครับดังนั้นก็ต้องกดออกเข้าใหม่ดูนะครับมันน่าจะได้เนาะโอเค ตามนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ครับ ไปก่อน สวัสดีทุกคนครับผม